อ้อไซก้าไอ้เหี้ย แตก โอ้แตก แม่งเย็ด
กูลูกทนายกูวิ่งช้าทนายแล้วกูแม่งทุ่มแล้ว เป็นบาร์ก็เฮียเลย
ตายหนึ่งโค้ด ปาระเบิดหาพ่อมึงเลยสัส
เอาเฮียใช่ไหมตรงแล้วเหรอ
เออ
อ๋อไม่บอกกูวะเดี๋ยวเข้าไปช่วย
มาแล้วสัตว์ แตกสอง
อยู่หน้าโพส
หมวกหลุดสัตว์
เข้าไป
แม่งปาระเบิดอีกละ
เข้าไป
ตากตากปาระเบิดนะที่สัตว์ ชอบปาระเบิดในพวกเหี้ยนี่โรคจิตยังไงวะสัตว์
นี่ซื้อของดีมาให้เอาเปล่า
ไป
เอาวะล่ะเดี๋ยวยัดเข้าไปเลย
มึงอย่าระเบิดในสัตว์ไม่เอาไอ้เหี้ย แต่เมื่อกี้กูโดนปามาแล้วสัตว์เอ้ยสี่ห้าลูกไงกูวิ่งไปชาร์จด้วยสัตว์
ระเบิดมันไหนอ่ะระเบิดเก็บไหมระเบิดเก็บไหม
มันหมดแล้วมันซื้อมาสองลูก เดี๋ยวยิงกันเองนี่ ตี เอาอีกแล้วไอ้เหี้ยมึงนี่นะโอ้น่าแต่สัตว์ โอ้น่าจิตชีวิตอุบาท แม่งเย็ด มาละ บังเกอร์ขวางกู อืม ไปแล้วไปแล้วมาออกแล้ว เยี่ยม ตาย
พยายามแทบจะไม่ได้ตีอ่ะเฮ้ย
ใจเย็น
ตีละตีตีละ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 
ตายสัตว์ แตก
ว้าย
โอ้ยยิงไม่ทัน เดี๋ยวไอ้สัตว์ไม่ไหวแล้วไอ้แม่เย็ด เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
ตายแม่นว่ะ
บ้ามัน กดได้สิบซื้อของได้นี่หว่าลืม กด เอ สิบซื้อได้จริงด้วย
ดูแม่งแม่งดู
โดนละโดนละมึงโดนละ ยิงกดไว้หน่อยได้ปะ
อย่าอย่าคิด คิดทำไม
<laughs> เพิ่มความมัน
ตายเปล่า
มายังยังยัง แตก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 หนึ่ง
ตอนนี้เก็บอยู่ อยู่ข้างนอกบ้างนะเดี๋ยวบังเกอร์มาติดไว้ไม่เดี๋ยวเห็น
อืมอืม น้ำมืดไอ้เหี้ย พ่อมึงตายหน้ามืดเลยเหี้ย คิวอยู่ยาทันไอ้สัตว์
โอ้แม่งหมดไปแล้ว
กูสัตว์จะไปเก็บซีแม็กไอ้เหี้ย พอมึง ตาย มาแล้วมาแล้ว ตายเหรอ ตายเหรอ แม่งมาอีกแล้วไอ้เหี้ย มึงเยอะเลย
ต่อกูฟัง
เอา ตายหมดตายหมดตายหมด หมวกกูหลุดอีกแม่ ยี่กระจอกยี่จะปากดีนะเหี้ย มีพีด กูอยู่นอกดีกว่ากูอะ
เข้ามานี้ ว่าจะดูดของเนี่ย เนี่ย
ไม่เดี๋ยวกูอยู่นอก
ออกมาเข้ามา เข้าใหม่
พี่กินพี่กินเทรดนะเทรดเทรด เอาเทรดเลยเทรดเลย มีของจะให้
แล้วก็เทไปดิ
กูเทรดมึงแล้วเอ้าอ๋อเซิร์ฟนี้มันปิดเทรด นี่มีประมาณละ พวกกูอยู่นอกดีนะเมื่อกี้กูยิงมันตายเนี่ย มุมดีเนี่ย